นายปฐมฤกษ์มณีเนตรประธานชมรมพิทักษ์ระบบคุณธรรมและสิทธิครูจังหวัดนครราชสีมาและอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1เปิดเผยถึงกรณีที่มีรายงานว่าอัยการสูงสุดจะมีคำสั่งฟ้องนายวิรัชรัตนเศรษฐ์กับพวกกรณีทุจริตเงินงบประมาณก่อสร้างสนามฟุตซอลในเขตพื้นที่การศึกษาที่2จังหวัดนครราชสีมาบอกว่ากรณีนี้สร้างความกังวลให้กับครูภายหลังผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนและครูที่ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดซึ่งหลายคนก็ต้องถูกไล่ออกจากราชการทำให้ขาดรายได้แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันนะคะซึ่งทางชมรมพิทักษ์ระบบคุณธรรมและสิทธิครูจังหวัดนครราชสีมาพยายามจะช่วยเหลือต่อสู้ทางคดีที่ผ่านมาก็มีการรวมตัวกันของคณะครูและผู้บริหารในหลายจังหวัดค่ะเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ นายปฐมฤกษ์อ้างว่าคดีทุจริตก่อสร้างสนามฟุตซอลถือว่าเป็นการทุจริตโดยนักการเมืองและผู้บริหารระดับสูงขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนและครูถูกล่อลวงให้ร่วมกระทำผิดด้วยส่วนครูที่เป็นคนตรวจรับงานอยู่ระหว่างการถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยไม่ร้ายแรง มีรายงานว่านายอัมพรพิณสารักษาราชการเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งเอกสารหลักฐานทางคดีไปให้กับปปช.ในการทบทวนมติชี้มูลความผิดเบื้องต้นปปช.ก็เตรียมที่จะทบทวนมติแล้วนะคะขณะที่สพท.หน่วยงานต้นสังกัดก็ทำหนังสือหารือไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อพิจารณาว่าการสอบสวนคดีทุจริตที่ใช้เวลาเกิน3ปีนั้นผู้บังคับบัญชามีอำนาจลงโทษทางวินัยผู้อำนวยการโรงเรียนและครูได้หรือไม่เพราะว่าการสั่งไล่ออกส่งผลร้ายแรงมากกว่านั้นค่ะ